ต่อไปนะครับ จะเป็นการตั้งค่าการบันทึกแบบ Motion หรือว่าตรวจจับความเคลื่อนไหวของ DVR Hikvision Series 7300 นะครับ อันดับแรกให้เราคลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วไปที่เมนูนะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วทีนี้เราก็เลือก Camera นะครับ แล้วจากนั้นเลือก Advanced นะครับ แล้วเราให้ไปติ๊กถูก ที่คำว่า Motion Detection นะครับ แล้วด้านขวามือนะครับ Area Setting นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนด Area พื้นที่ในการตรวจจับนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการ ตรวจจับแบบเต็มจอนะครับ ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Full Screen Detection นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะ การตรวจจับทั้งหน้าจอนะครับ หรือว่าเราต้องการเคลียร์หน้าจอ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่ Clear All นะครับ และถ้าเราต้องการกำหนดเองนะครับ โดยพื้นที่ Area เราไม่ต้องการให้เต็มจอ เราก็สามารถ คลิกซ้ายที่เมาส์นะครับ แล้วก็ลากนะครับ ซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากพื้นที่ Area ตามที่ต้องการนะครับ เมื่อเราได้ Area ที่ต้องการแล้ว เราก็คลิกขวานะครับ แล้วเราเข้าไปที่ Sensitivity นะครับ เพื่อที่จะ กำหนด ความไวในการตรวจจับนะครับ ความไวในการตรวจจับของ DVR รุ่นนี้ก็จะมีตั้งแต่ 0 ถึง 5 นะครับ กรณีนี้ผมเลือกประมาณ 1 นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคนะครับ แล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งแล้วคลิก exit นะครับ จะกลับมาหน้าจอตรง Camera Setting นะครับ สังเกตว่าด้านบน Camera นะครับ ตอนนี้เรากำหนดที่กล้อง 1 อยู่นะครับ ถ้าเราต้องการให้การตั้งค่าของกล้อง 1 เนี้ย เหมือนกันทุกกล้องนะครับ เรามาสังเกตด้านล่างนะครับ ที่คำว่า copy to นะครับ ให้เราเลือกเป็น all นะครับ แล้วก็กด copy นะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่าของกล้อง 1 ก็จะไปทุกกล้องเลยนะครับ จากนั้นเราก็กดโอเค นะครับ แล้วทีนี้ ต่อไปเมื่อกี้เราไปกำหนด area ของกล้องแล้วนะครับ ทีนี้เราเข้าไปที่ Record นะครับ แล้วเลือก Schedule นะครับ แล้วจากนั้นคลิกที่ Edit นะครับ แล้วด้านขวามือนะครับที่เป็น Type นะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรากำหนดเป็นบันทึกแบบ normal นะครับ ถ้าเราต้องการให้บันทึกเป็นแบบ motion detection แล้วก็ เลือกเป็น motion detection นะครับ อันนี้จะเป็นการเลือก motion detection 24 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอตรงสี ของสถานะตรงนี้ของวันนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้จะเป็น motion 24 ชั่วโมงนะครับ 0 ถึง 24 นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราตั้งค่าที่กล้อง 1 นะครับ ด้านบนนะครับ ถ้าเราต้องการให้เหมือนกันทุกกล้องนะครับ เรามาดูด้านล่างนะครับ ที่ copy to camera นะครับ เราก็เลือกเป็น all นะครับ จากนั้นเรากด copy นะครับ พอ Copy เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กด exit exit นะครับ แล้วทีนี้เรามาสังเกต ที่หน้าจอ ของ ตัว DVR นะครับ ของกล้องที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าตอนนี้ด้านบนด้านขวานะครับ ถ้ายังไม่มีอะไรเคลื่อนไหว จะไม่มีการบันทึกนะครับ จะไม่มีสัญลักษณ์บันทึกขึ้นมานะครับ ถ้า เมื่อใดนะครับ มีการเคลื่อนไหวตรง area ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ มุมบนด้านขวา จะเห็นสัญลักษณ์เป็นกระดิ่งสีเหลืองขึ้นมา แล้วก็สัญลักษณ์สีแดงการบันทึกขึ้นมานะครับผม ก็ อันนี้ก็แสดงว่าตัวเครื่องได้ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ บันทึกแบบ motion นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าถ้ามีอะไรเดินผ่านนะครับ ก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือบันทึกแบบ motion นะครับ อันนี้ก็เครื่องกำลังบันทึกอยู่ นะครับ พอ สิ้นสุดการ motion นะครับ สัญลักษณ์นี้ก็จะหายไป อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการตั้งค่าบันทึกแบบ motion นะครับ